สวัสดีจ้า รอรายงานข่าว ที่ ถนนระหว่างหมู่บ้าน อ่า มาพบน้องคนไทย อ่า สองคน คนแรกก็คืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน คนที่สองก็คือ อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งก็คือน้องสำลีกับน้องชลิตา อืม ก็ เอาอะไรมาฝากกันนิดๆหน่อยๆที่เราไปเที่ยว อ่า อะไรล่ะ อ่า เทศกาลอาหารไทย ก็เอามาฝากด้วยความคิดถึงจาก เอ่อ ครูออ ครูอีท นิดๆหน่อยๆ ไม่มากไม่มาย แต่ก็เนาะ ปั่นจักรยานมา อากาศ แดดแจ่ม ถ่ายรูปสวย แต่ว่าโอ้ย อย่างร้อนเด้อแกเอ้ย ร้อนจริงๆ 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 แต่ว่า พอ พอเห็นความ อากาศที่มัน เจแดดมันแจ่มอย่างนี้ก็โอ้จอดรถไม่ได้แกเอ้ย ก็อดจอดรถไม่ได้ว่า เออ อยากจะ เอ่อ ถ่าย เวลาถ่ายรูปเวลาแดดแจ่มๆอย่างนี้ก็คือ คืออะไร อ่ะ เมื่อกี้ก็ลืมไป ไม่ลืมหรอก เอ่อ ชลิตาก็บอกว่า ชลิตานี่ บอกว่า คือมา มานัดพบกันตรง อ่า ตรง ตรง ตรงแถวนี้ ชลิตามาทำงานแถวนี้นะ บอกให้เดินเดินดูมีโรงเรียนอนุบาล มีโรงเรียนเล็ก โรงเรียนมัธยมประถมอะไรแถวเนี้ยนะ เยอะแยะเลยใน ในป่าเนี่ยนะ ที่อย่างใหญ่แล้วมองดูข้างนอกแล้วมันไม่กว้างไม่ใหญ่หรอก แต่ว่าอยู่รอบๆนู่นก็เป็นหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็ที่นู่นฉันก็ เอ่อ ปั่นจักรยานไปคือกันไปซื้อข้าวซื้อของบ้าง ตอนที่คุณสามียังมีชีวิตอยู่ก็พากันไป ตอนนี้ก็ เมื่อก่อนเคยเดินไป ช่วงจากหมู่บ้านนี่ จากหมู่บ้านนี่ จากหมู่บ้านฉันนี่ นี่ นี่คือหมู่บ้านฉันเด้อ นี่เด้อ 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 บ้านฉันนี่แหละเด้อ ก็ ก็เดินไป ไปทางนี้ก็ได้ ถ้าไปทางนี้ก็นั่งรถเมล์ มาทางนี้ก็เดินหรือปั่นจักรยานก็ได้ ระยะทางก็ เอ่อ ใช้เวลาสามกิโลนะ สามกิโล สามกิโลเดิน สามกิโลจักรยาน สามกิโล เอ่อ คล้ายๆก็ นั่งรถไป สามกิโล สามกิโล นั่งรถไป มันก็จะเป็นโรงเรียน นี่ก็จะเป็นข้าว ข้าวสาลี ข้าวไรอะไรก็ว่าไป ฉันจำชื่อไม่ได้ก็อย่าว่า จำชื่อไม่ได้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องจำมันเนาะ ให้รู้ว่ามันเป็นข้าว มันเป็นอะไรที่ปลูกได้ก็นี่ ลมแรง ลมแรง ลม ลมเหมือนว่ามันจะไม่ร้อนโอ้ก็ร้อนเด้อแกเอ้ยร้อนเด้อร้อนเด้อร้อน ร้อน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 พอพาพอควรแถวนี้ไปเดินดีๆเดินเดินไม่ดีเจอขี่ม้าแล้วแกเอ้ยนี่เห็นแล้วก็อดอดใจไม่ได้เลยต้องถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปเนาะเราเห็นอะไรที่มันสวยงามเห็นอะไรที่มันโอ้โหมันน่ามันน่าดูน่าชมตรงไหนแกเอ้ยแต่ก่อนนะเนาะแต่แต่จะรูปแต่ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปวิดีโอ มาให้ให้เพื่อนดูก็ถือว่าตรงนี้ อ่าเขา ไม่งามเด้อไม่งาม อันนี้ก็ต้อง เรียกว่าราบราบ ที่ดอกสีเหลืองๆอ่ะเด้อ ราบตอนนี้มันแก่แล้ว มันเป็นดอกเป็น ผลแล้วเด้อ เป็นผลเป็นหน่วยเป็นเม็ดแล้วก็เอาไปทำ เขาก็เอาไปทำอะไร เออทำทำอะไร ทำน้ำมันเนาะ เราสดๆอยู่เขาก็ทำไปเลี้ยงสัตว์ด้วยมั้ยนะเดี๋ยวจะไปทำวันหลังวันหลังวันหน้าก็จะไปทำเอ่อวิดีโอตะนู่นนะโรงเรียนโรงเรียนชลิตาบอกแล้วบอกแล้วว่า ให้ไปทำแถวนั้นเด้อ แต่ว่าตอนนี้ ก็อย่าด่วนไปทำนะ ก็อย่าด่วนเพราะว่าเขาทำงานอยู่ แล้วเราก็ไม่มีเวลา ก็เลยเอาโอเค ก็ถือว่า แดดดีๆอากาศดีๆภาพสวยๆถ้าถ้าแดดถ้าแดดอากาศดีภาพมันก็จะสวยงามอ่ะเนาะ ภาพมันสวยงามก็น่าดูอ่ะนะ เออ มันเป็น เรื่องราวของ ต่างบ้านต่างเมือง ต่างประเทศ แต่มันก็เดียวกันนั่นแหละ ก็มีอากาศหนาวอากาศเย็นอากาศร้อน เนาะใช่ไหมอากาศหนาวอากาศเย็นอากาศร้อน มีนอนหลับเบิ่งไม่หลับเบิ่งกินอิ่มกินแซ่บกินไม่อิ่ม อร่อยเบิ่งไม่อร่อยเบิ่งคือคือกันเด้อ อย่างคือกันชีวิตไม่แตกต่างกันเพียงแต่ว่าสิ่งแวดล้อมหรือเราเราเห็นมันอย่างนี้เราก็ปรุงแต่งไปว่ามันจะดีอย่างนี้หรือดีอย่างนั้นหรือไม่ดีอย่างนั้นหรือไม่ดีอย่างนี้ <laughs> เออนี่ก็ต้น ต้นอะไรต้นไม้อะเนาะมันกำลังออกดอกออกช่อ มา ท้องฟ้าท้องฟ้าสีฟ้า ถ่ายบนเบิ่งถ่ายล่างเบิ่งเนาะชีวิตเรามันก็มีทั้งบนทั้งล่าง ทั้งขวางทั้ง สั้นทั้งยาวทั้ง เก่าทั้งใหม่ทั้งแดดทั้งลม ใช่ไหมนี่รถเมล์รถเมล์สายแปดสี่นี่แหละที่ฉัน ขึ้นประจำไปในเมืองอะนะ อ่าก็จะแบ่งถนนเออถนนถนนด้านนู้นก็คนเดินถนนตรงนี้ก็จักรยานถนนตรงตรงนี้ ก็รถยนต์รถยนต์รถยนต์รถเมล์ ไม่มีรถไฟตรงนี้บาซ่าก็มีเป็นบอนๆเนาะอันนี้คือโบสถ์ เออชาวบ้านบ้าน บ้านที่ฉันอยู่เด้อ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูกันว่า ชีวิตของ ของเราแต่ละที่แต่ละแห่ง มีโอกาสก็ นำเล่าสู่กันฟังเนาะ นำเล่าสู่กันฟังว่าอ๋อมันเป็นอย่างงี้ดูแล้วก็รื่นรมใจนะ ไม่รมก็รมไม่รื่นก็รื่นก็ <laughs> เขาก็ส่วนมากก็ใช้รถเด้อ ก็ใช้รถปลูก รถตัดรถเก็บรถเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ก็จะปลูกพืชหมุนเวียน ปีนี้เขาปลูกข้าวปีหน้าก็อาจจะเป็นข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ปลูกซ้ำซากจำเจ ถามว่ามีเศรษฐกิจพอเพียงอะไรทำก็นี่ไหมไม่มีเด้อแต่เขาจะมีอยู่ที่ในสวน สวนที่เป็นสวนเล็กๆของเขาอะนะ เขาก็จะมีไม่มีเลี้ยงสัตว์ดอกอืม มีปลูกดอกไม้ปลูกเอ่อพวกมะเขือปลูกเอ่อเป็นเป็นไม้เอ่อในสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอ่อเท่าที่อากาศมันมันเป็นไปได้อะนะ ช่วงระยะเวลาที่อากาศมันเป็นไปได้เขาก็จะมีเอ่อไปฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งเอ่อทะเลน้อยทะเลสาบแล้วก็ไปเดินในป่า เอ่อตรงนั้นแล้วก็ผังฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำดานูบ เออแม่น้ำโดนาวที่ไปแบบนี่ก็คือที่ที่สาวปอพาน ละออสาวปอพานได้มา นำเสนอเรื่องราว ข่าวคราววันนี้ ที่ยังอยู่ที่ germany วาซ่านวาซ่านเนาะ วันก่อนก็ไป เที่ยวงานเทศกาลอาหาร ไทยที่คานส์รูเฮไปกับจันจิราสาวใต้ในเมืองเบียร์ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนก็ไปจับมือจับไม้กันเด้อกับสาวจันจิราสาวใต้ในเมืองเบียร์เด้อหรือสาวจัน อันนั้นก็ กำลังต้องการเพื่อนแล้วก็กำลังที่จะ ช่วยเหลือกันเด้อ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 จ้ะเด้อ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 นางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ แล้วก็ วันเมื่อวานนี้ก็ไปชมการแข่งขันขี่ม้า ที่เมืองเอสลิงเกนเมืองของที่สาวจันอยู่นั่นเลยจ้ะโอ้ร้อนตับแลบแกเอ้ยร้อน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 จริงๆร้อนจริงๆแต่ก็มีประสบการณ์เนาะมีประสบการณ์ได้เห็นได้เห็นว่าเออ แต่ละที่แต่ละอืม <laughs> เขาก็มีกิจกรรมโดยเฉพาะหน้าร้อนนี่เด้อแกเอ้ยเขามีกิจกรรมมีเอ่องาน เลี้ยงมีงาน เอ่อเอ่ออะไรล่ะดนตรีมีอาหารแบบฝรั่งฝรั่งกันนะ อันนี้ก็นี่วันเอ่ออีกวันเสาร์หนาๆนู่นนู่นเขาก็จะมีเอ่อรถบัส เอ่อ ไปวัดไทยที่ ออสเตรีย หรือภาษาเยอรมันเรียกว่า Österreich นะออสเตรียประเทศออสเตรียหรือประเทศ เอ่อภาษาเยอรมันก็เรียกว่า Österreich ก็ราคา เอ่อราคาของ ค่ารถเดินทางก็ประมาณสี่สิบยูโรแต่ฉันคงไม่ได้ไปหรอก นะก็คิดว่าไม่ได้ไป เพราะว่าก็ไปแล้วเนาะวันก่อนก็ไปงานไทยแล้ว เออ นี่ก็เขาก็มีรถบริการเด้อก็ชีวิตก็อย่างนี้แหละ คนเรา ก็อยู่ที่เราจะ มีโอกาส เลือกทำเลือกเป็นเลือกไปใช่ไหม เราก็เลือกเอาอยู่เมืองไทยก็เหมือนกัน ก็มีงานโน่นงานนี่งานนั่นใช่ไหมคือกันไม่ไม่แตกต่างแต่มันก็เป็นความแตกต่างก็คือรูปแบบรูปแบบของงานของกิจกรรม แต่ที่จริงก็คือมีอาหารขายมีของกินมีของใช้ หรือว่าจะซื้ออะไรที่มันจำเป็นสำหรับตัวเราเอง อะไรที่ไม่จำเป็นก็ <laughs> ไม่จำเป็นแต่ใจมันจำเป็นก็มีเด้อ <laughs> ใช่ไหมใจมันอย่างจำเป็นเด้ <laughs> ความอยากความต้องการน่ะที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่บางสิ่งบางอย่างแต่ว่าใจเนี่ยมันอย่างจำเป็นหึใช่ไหม ฉันก็พูดแพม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 ไปเดี๋ยวเอาเป็นว่า ให้เจอฉันจักหน่อยก็น่าจะดีเนาะดีไหม ฉันว่าน่าจะดีนะ อ้า อ้าขี้มูกน้อยออก <laughs> เอามอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์นุ่มกัน เออฉันจะไปยืนอยู่กลางแดดเนาะเพราะว่าหน้าตามันจะได้สดใสหน่อย จริงๆก็สดๆอยู่แหละชีวิตน่ะ <laughs> สดอะไร <laughs> สดสะอื้น <laughs> อ่ะเดินมาเดินมาเด้ออันนี้ฉันก็จะให้ดูฉันมึง มามามาหมุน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 มา <laughs> เด้อนี่แหละ เราสาวปอพานรายงานข่าว จากทุ่งท้องทุ่ง แสงตะวันนะ อยู่เธอเป็นดังแสงตะเวน แสงตะวันสวยส่อง ส่องเธอส่องส่องสวย แสงตะวันแสงตะเวนสวยส่องอย่างร้อนร้อนตับแลบแกเอ้ย แต่ฉันก็ <laughs> เอาแดดเอาแดดเอาเอาพลังจากแสงอาทิตย์เอาพลังจากแสงแดดเด้อ เพราะว่ามันต้องได้รับพลังต้องรับแสงแดดเบิ่งชีวิตของเรามันจะได้มีพลังเพราะฉะนั้นถ้าเรา เอ่อ ชีวิตที่มันยากๆเราไม่ได้อยากยากเด้อแต่ถ้ายากๆไว้หน่อยก็ นะมันก็ดีนะเหมือนคนที่จะอ่าเหมือนหนังกำลังภายในอ่ะนะมันก็ต้องผ่านด่านอ่าสิบแปดอรหันต์เนี่ยโอ้ยแต่ฉันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเอาเก้าก็พอ <laughs> ก้าวมาอยู่เยอรมันเนี่ยแกเอ้ย <laughs> ก้าวต่อไปจ้ะ โชคดี อยู่ดีมีแสบ เด้ออยู่ดีมีแสบ แบบ <laughs> แบบนี้แหละเด้อ อยู่ดีมีแสบอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้ะเด้อสุขภาพดีๆมีชีวิตที่ดีต่อไปเนาะ ถ้ามันบ่ดีก็เป็นเรื่องของของธรรมดาของธรรมชาติเนาะแม่นบ่แม่นบ่อ้าวลากันจ้าลากันลากันในวันที่แสงแดดแผดเผา ให้เรามาทำคลิป ไกลลิบลิบจากเยอรมัน ขอส่งดวงใจไป เยอรมัน ให้พวกเจ้าคิดฉัน อยู่เยอรมันคิดถึงฉันบ่ คิดถึงฉันแน่เด้อ คิดถึงฉันแน่เด้อ ถ้าหากมาเจอ ฉันเธอละออสาวปอพรานจ้าสวัสดีจ้า